Not a day goes by that I would not redo. Everybody wants to love. Yeah, that's right. It's easy when you
สองคน
แกร้อนปะ
มือแบบนั้น โคตรอ่ะ
แต่ว่าเราสู้ปะ เพราะเราคือสายบุญเนาะ สู้ไหม
มาวัดแบบ ใจต้องรมๆค่ะ
หลังจากทำบุญมาก็รู้สึกว่าใจสะอาดโดยไม่ต้องอาบน้ำอีกต่อไปเลยค่ะ
อะไรนะพูดหน่อยคำคม คำคม ระฆังดังเพราะคนตีระฆังตีเพราะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งสติปัญญา เรื่องความบันเทิงใครที่อยากเข้านิเทศต้องมาบูชาที่นี่เลยค่ะ ส่วนพระตรีมูรติมีชื่อเสียงเรื่องความรัก ใครอยากความรักสมหวัง happy ending หรือใครไม่อยากนกก็แวะไปขอพรกันได้นะจ๊ะ
จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอเคยอดทำอย่างนี้ไหม พูดเลย อ้าวพูดสิพูดเลย
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ วันนี้พวกเราทั้ง 12 คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ